มากันที่เรื่องนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
เรื่องแฉ
ส่วย
ส่วย
คำว่าส่วยแปลว่าอะไร
ลาภที่ควรได้
อ๋อราบมิควรได้ โอเค แปลว่าส่วย
ดรมานะนิมิตรมงคลเลขาธิการ
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ
เจ้าเก่าขาประจำตัวจริงเสียงจริงมานะ
ตรวจสอบจริงๆค่ะ
นิมิตรมงคลโพสต์ Facebook เรื่องส่วยที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ดรมานะโพสต์บรรทัดแรกเลยนะส่วยพูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสีย
เสียประโยชน์ชาติ
นิ่งเสียประเทศชาติ
ใช่ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยจึงโพสต์ต่อว่าทุกวันนี้สถานบันเทิงผับบาร์ในภูเก็ตต้องจ่ายส่วยแห่งละ สามพันเจ็ดร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยละบาท
สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทต่อเดือนให้กับ
สามหมื่นเจ็ด
คนที่อ้างว่ามาจากหน่วยงานต่างๆรวม ยี่สิบห้า หน่วย
โอ้โห เขาไปรวบรวมมาได้ยี่สิบห้าหน่วยนะที่ต้องจ่ายส่วยเนี่ย อืม
และถ้าสถานบันเทิงแห่งนั้นมีคนต่างด้าวทำงานอยู่ด้วย
ค่ะ
ก็ต้องจ่ายส่วยอีกก้อนหนึ่งตามรายหัวของลูกจ้างต่างด้าวที่ทำงานอยู่
ค่ะ หัวละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท
แสดงว่าเป็นสองก้อน
ค่ะ
ก้อนที่หนึ่งก็ว่ากันด้วยเรื่อง ยี่สิบห้า หน่วย
ยี่สิบห้า หน่วยก็จ่ายกันไปรายเดือนรายเดือนก็จ่ายกันไป
อีกก้อนหนึ่งถ้ามีลูกจ้างเป็นคนต่างด้าวก็ต้องจ่ายต่างหาก
คิดตามรายหัว เก้าพันหนึ่ง ถ้ามีสามคนก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตามรายหัว
ดรมานะบอกว่าสถานบันเทิงบวกกับค่ารายหัวลูกจ้างต่างด้าวในสถานบันเทิงรวมๆแล้วเฉพาะภูเก็ตจังหวัดเดียวเนี่ยมันน่าจะจ่ายกันเดือนละเท่าไหร่
หกสิบสี่ ล้าน แบ่งเป็นดังนี้ค่ะ เฉพาะส่วยที่จ่ายยี่สิบห้า
เอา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 
หน่วยก็สามหมื่นเจ็ดพัน ละค่ะเอ้ยสามสิบเจ็ดล้าน
เราจะไปกันที่เราจะไปกันที่
ดร.มานะ นิมิตรมงคลค่ะ เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยจะได้มาไล่เรียงเรื่องนี้ว่ามีข้อมูลอะไรอย่างไรจึงมาแฉผ่านทางโซเชียลมีเดีย
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ
ยอดรวมคือเดือนละหกสิบสี่ล้าน
ก็ ใช่ค่ะ แบ่งเป็นสองก้อนค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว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 
อืมเดี๋ยวให้ดร.มานะได้มาแจกแจงอธิบายนะคะ ว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้ หรือว่ามันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวผับบาร์นี่เขาเขาบอกว่าเยอะนะมีเป็นพันๆแห่งอ่ะพันกว่าแห่งอ่ะ
น้อยน้อยไปหรือเปล่าผมผมผมคงผมคงตอบไม่ได้แต่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่เยอะเลย
เออ น้อยไปหรือเปล่า ค่ะ มันไม่เยอะหรอคะ
สำหรับขนาดธุรกิจขนาดเศรษฐกิจ
เม็ดเงิน
ในประเทศภูเก็ตเอ้ยไม่ใช่ในจังหวัดภูเก็ต
จังหวัดภูเก็ตอ่ะไปกันที่ดร.มานะ นิมิตรมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยสวัสดีค่ะดร.มานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอ้
ครับที่ที่ที่โพสต์ใน Facebook ของดร.ว่าสถานบันเทิงจะต้องจ่ายส่วย
ยี่สิบห้าหน่วย
รวมกับค่ารายหัวลูกจ้างที่เป็นต่างด้าวเบ็ดเสร็จเดือนละหกสิบสี่ล้านบาทนะฮะมันแยกเป็นอะไรเป็นเป็นค่าอะไรบ้างฮะเดือนละตั้งหกสิบสี่ล้านสถานบันเทิงในภูเก็ตนะฮะ
ครับก็ในทุกๆเดือนเนี่ยนะครับมันจะมีคนที่ประกาศตัวว่าเป็นตัวแทนจากหน่วยราชการต่างๆมานะครับ
ค่ะ
ครับ
มามาตั้งแต่ศุลกากรเป็นตำรวจท่องเที่ยว
อืม
สืบสืบสวนเป็นคอมมานโด
อืม
เป็นหน่วยเฉพาะกิจเป็นสันติบาลจากกรุงเทพไปก็มีเป็น
ค่ะ
กองปราบไปก็มีเนี่ยหรือว่างานป้องกันก็มีนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
คนเหล่านี้ก็ก็จะมาครับแล้วก็จะเป็นที่รู้กันว่า ถ้าเปิดผับเปิดบาร์บนถนนเส้นนี้นะครับจะต้องจ่ายเงินเดือนละเท่าไหร่ต่อร้านบางครั้งเนี่ยก็จะมีคนมาเดินเก็บด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม
ในบางในบางบางหน่วยงานหรือบางบางคนเนี่ยก็จะมอบหมายครับเช่นบอกว่าอ่าซอยนี้นะซอยแปด ให้ร้านคุณสมชายผมสมมตินะครับ
ครับ
ค่ะสมมติ
ซอยแปดให้ร้านคุณสมชายเนี่ยเป็นที่รวมทุกคนเอาเงินมาจ่ายที่คุณสมชายนี้แล้วถึงเวลาสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะมารับเงินก้อนโดยตรงครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นทั่วไปเลยครับ
อืม
อืม อืม อืม อืม
ค่ะ นี่ก็รูปแบบหนึ่ง อืม
ใน หกสิบสี่ ล้านผมเข้าใจว่ามันมีทั้งส่วนที่มาจากจ่ายรายเดือนของสถานบันเทิง และส่วนที่ต้องจ่ายตามรายหัวของลูกจ้างที่บังเอิญเป็นคนต่างด้าว แล้วทำงานอยู่ในสถานบันเทิง อะไรอย่างไหนจะมากกว่ากันครับ
เป็นส่วยรายเดือนเป็นส่วยรายเดือนเลยเนี่ยจะมากกว่านะครับเพราะว่าพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยบางทีบางทีก็ถูกกฎหมายบางทีก็ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพวกรายเดือนเนี่ยก็จะหากินกันง่ายกว่าต้องเรียนขอเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ
ครับ
ข้อมูลชุดนี้นะครับเมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมได้เดินทางไปที่ภูเก็ตไปคุยกับนักธุรกิจค่อนข้างใหญ่นะครับไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าพวกร้านค้าหรือผับบาร์ริมถนนแล้วก็ไปคุยกับ เอ็น จี โอ
ครับ
สองปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลอย่างนี้ครับ มาวันนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลย
ครับ
นะฮะหลัง เวลามันเป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทางตำรวจทางทางรัฐบาลหรือทางอธิบดีต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า เดี๋ยวจะกำจัดส่วยให้หมดเลยจะปราบปรามอย่างจริงจังจับใคร
อืม
ค่ะ
ได้จะเล่นงานจะไล่ออกทันทีไม่มีการโยกย้าย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ผ่านไปแล้วเนี่ย ผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป
อืม
อืม
นะเราเราไม่เห็นว่ามันมีความความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ก็จบอืม
อืม
ข้อมูลชุดนี้มีข้าราชการผู้ใหญ่ในภูเก็ตเนี่ยท่านส่งให้ผมนะครับ
ค่ะ
ส่งมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเนี่ย
ครับ
อึดอัดจริงๆไม่รู้จะเอามาฟ้องเอามาบอกพี่น้องประชาชนยังไงเพราะ
ค่ะ
ครับ
เกรงว่าถ้าพูดไปแล้วมันก็จะเหมือนกับบัญชีส่วยอีกหนึ่งบัญชีพูดกันสองวันแล้วก็จบไปเพราะ
อา ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นครั้งนี้เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จริงๆจังๆทีครับคุณดนัยครับ
ครับ อืม ตกลงส่วยที่ต้องจ่ายสำหรับสถานบันเทิงผับบาร์ในภูเก็ตต้องจ่ายทีเดียว ยี่สิบห้า หน่วยงานเลยเหรือครับ
ใช่ครับก็จะมีหลากหลายประเภทกันไปครับ
มันขนมาจากไหนอ่ะ
<laughs> ทำไมมันเยอะจังเฉพาะที่ภูเก็ต
มีตั้งยี่สิบห้าหน่วย
เออ
โอ้นี่นี่เป็นเอกลักษณ์ของคอร์รัปชันเมืองไทยนะ
ทำไมส่วนกลางไปร่วมด้วย ค่ะ
เอกลักษณ์จริงๆก็คือว่าหน่วยนั้นเก็บไม่เกี่ยวกับฉัน
ค่ะ
อ่า
นะครับคนละหน่วยกัน
อ่า
เพราะทุกงั้นทุกคนก็จะมีหน่วยบินแล้วก็เรียกว่าใช้คำว่าตีเมืองขึ้น
อ่า
อ๋อ
นะครับหน่วยใครหน่วยมันแต่ละคนมีอำนาจแตกต่างกันไปครับ
แยกจ่าย ค่ะ
อ๋อครับครับครับแสดงว่าแสดงว่ายกตัวอย่างตำรวจก็แล้วกัน
เออ
ต้องจ่ายทั้งตำรวจท้องที่
อืมอืม
และตำรวจระดับจังหวัด
ครับ
เออ
มากกว่านั้นเผลอๆต้องจ่ายระดับภูธรภาคที่เขาส่งคนมาเก็บ และมากกว่านั้นเผลอๆจะมีตำรวจที่เขาเรียกว่าพวกพวกแก๊งหมูบินหรือแก๊งแก๊งนักบินน่ะ
ถูกครับ
เออ
ตำรวจนักบินน่ะ
พวกเฉพาะกิจพวกเฉพาะกิจ
พวกพวกตำรวจนักบิน
เออ
นี่
เนี่ยทที่มีอำนาจตามกฎหมายบินได้ทั่วราชอาณาจักรนะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ก็จะบินไกลหน่อยบินตามเก็บที่นู่นที่นี่
ก็บินไปภูเก็ตเพราะร้านเยอะ
เฉพาะตำรวจนี่ก็หลายหน่วยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นว่าในบัญชีเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเป็นตำรวจครับ
ตำรวจ
ค่ะ เป็นตำรวจปกครองก็มีด้วย อืม
ที่รับหนักๆที่ต้องจ่ายหนักๆคือหน่วยไหนนะฮะเท่าที่ฟังฟังเท่าที่คุยกับผู้ประกอบการเนี่ยหน่วยที่เอ่อเอ่อ
ครับ
จ่ายสูง
เรียกหนักเรียกหนักเหลือเกินหนักที่สุดอ่ะ
หนักที่สุดเนี่ยจะเป็น เป็นหน่วยที่เขาเรียกว่าสอบพวกสืบสวน นะครับสืบสวนแล้วก็ท้องที่ท้องที่นี่จะหนักที่สุดครับเพราะว่าถือว่ามีมีอำนาจเต็มนะครับ
ในพื้นที่ใช่ไหมคะ ท้องที่ในพื้นที่นั้นๆอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อครับอ๋อครับที่ในโผในบัญชีส่วยที่ดรเอามาแฉนะครับสืบท่องเที่ยวภูเก็ต
ค่ะ เออ
สืบจังหวัด สันติบาลเอากับเขาด้วย
เออ
เออประมาณนี้อ๋อพวกหน่วยสืบอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออแล้วมีชกอีกเฉพาะกิจอีก
และจะมีเฉพาะกิจอีก
เออ
ตำรวจน้ำก็เอากับเขาด้วยอ่ะโอเคประมาณนั้นฝ่ายปกครองด้วยใช่ไหมฮะ
เออ มีป้องกันจังหวัด
ใช่ครับ
อืม
โอ้
ค่ะ
เอาเอาบัญชีส่วยมาโพสต์อย่างนี้ไม่กลัวถูกฟ้องหรือครับ
เวลาใครจะพูดเรื่องส่วยเรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยทุกคนกลัวหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าคนไทยทุกคนกลัวเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยในประเทศไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
งั้น
อืม
การที่ส่วยมันมันเป็นเหยื่ออันโอชะให้กับให้กับคนบางกลุ่มบางคนได้ในทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าณวันนี้เราไม่มีมาตรการอะไรที่ไปปกป้องประชาชน
ค่ะ
แม้แต่สื่อมวลชนเองก็ตามนะครับ
ครับ
อืม
ใครจะมาพูดใครมาแฉใครมาเปิดโปงอะไรมากมายเนี่ยทุกคนก็เดือดร้อนโดนเล่นงานไปหมดครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า ก็ต้อง ต้องถึงเวลานะครับ เราคนไทยเนี่ยจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับใครใครพูดได้ใครทำอะไรได้ต้องทำครับอย่าไปสยบยอม
ค่ะ ค่ะ อย่ากลัว
จริงๆถึงถึงวันนี้นะ มีนักธุรกิจจำนวนมากนะครับที่ทำธุรกิจโดยไม่ยอมจ่ายคือสู้ตายไม่ยอมจ่ายมีนะครับ
ก็มี
ครับ
ในภูในภูเก็ตก็มีครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้โพสต์มาแล้วเป็นยังไงคะ มี feedback ปฏิกิริยาจากชื่อที่เขามีถูกปรากฏในการรับส่วยไหมคะ
โอ้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับก็มีนายตำรวจใหญ่นะครับท่าน
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็โทรมาคุยด้วยนะครับว่าท่านก็ก็ใช่ครับก็ท่านก็บอกว่าพยายามที่จะแก้ไขอยู่นะแต่คนอาจจะเห็นว่าเรื่องมันไม่คืบหน้าก็พยายามทุ่มเทดำเนินการอยู่เต็มที่ครับท่านก็แจ้งอย่างนี้ครับ
อ๋อมาคุยด้วย อืม มีประสานบอกว่ากำลังแก้ไขอยู่แต่อาจจะช้าอืม
อืม
แต่ไม่คืบหน้าเท่าที่ควรอืม
อ่าทำนองนั้นครับ
โอเคเอาเลยครับขอบคุณมากครับดรมานะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ดรมานะ นิมิตรมงคลค่ะ เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
อ่านอ่านบัญชีส่วยที่ดรมานะมาแฉสักนิดไหม
เอ้ย ค่ะ
ศุลกากร
แปดร้อย
กระจอกจัง
อืม
ตำรวจท่องเที่ยวป่าตอง
พันห้า
สืบท่องเที่ยวภูเก็ต
หนึ่งพัน
คอมมานโดกองอะไรนะ
คอมมานโดกอง
คอมมานโดกองปราบ
เออ หนึ่งพัน
สืบจังหวัด
สี่พัน
ชกตร
หนึ่งพัน
พื้นที่ป่าตอง
เจ็ดพัน ในพื้นที่ไง จะสูง
<laughs> สันติบาล
สันติบาลป่าตองหรือเปล่า อ่ะ สันติบาลหนึ่งพัน
ตมภูเก็ตอ๋อ
อ๋อ รอบนี้ไม่ได้รับเดือนนี้คงไม่ได้จ่าย
ไม่ไม่ไม่ตมภูเก็ตเขาไปรับโน่นไปรับค่าหัว
ขีดไง อ๋อค่ะ
ลูกจ้างที่เป็นคนต่างด้าว
อ๋อค่ะ
จากนั้น
มีชกอีก ไม่รู้ชกอะไรอีก สามพัน
ตชด
หนึ่งพัน
ปอส
สองพัน
โอ้โหเอาเขาด้วยนะปอส
ปส
กองสอง
หนึ่งพัน
กองสองภาษีปอส
เออ
กองสี่ภาษี
อีกหนึ่งพัน
ป้องกันจังหวัด
ก็หนึ่งพัน
ป้องกันจังหวัดเอาเขาด้วย
ค่ะ นี่ไงปกครอง
กอง กองสี่
สองพันห้า
ภาคแปด
หนึ่งพัน
นปภจังหวัด
หนึ่งพัน
<laughs> กองปราบกองห้า
โอ้โห มันแยกย่อยจังเลยนะ อีกสองพัน
กองปราบกองห้า
สองพัน
ตร
สองพัน
บชกชก
เขาไปรับค่าต่างด้าวค่ะ เป็นรายหัว หัวละสี่ร้อยค่ะ
ไปรับค่าหัวไปรับค่าหัวต่างด้าว
ใช่ค่ะค่าหัวต่างด้าวหัวละสี่ร้อยค่ะ
ดังนี้เป็นต้นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทำไมมันถึงยี่สิบห้าหน่วย
มันเยอะไง เยอะมาก ยิบย่อย อ่ะ
พักสักครู่
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ